สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 23 กันยายนนะครับก่อนอื่นต้องขอดีใจกับเพื่อนในกลุ่ม VIP ของบิ๊กจอร์สนะครับ ที่ตามบิ๊กจอร์สเมื่อคืนครับ นี่ครับตามในช่อง YouTube นะครับโมนาโกครับครึ่งแรก 1-1 นะครับบิ๊กจอร์สให้สูงแรก 1 ลูกไป แล้ววันนี้ครับวันนี้บิ๊กจอร์สมีบอลเด็ด 1 คู่ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์สแนะนำในลีกนี่ครับสวีเดน ออสเวนคานนะครับคู่ระหว่างนี่ครับฮัมมาบี้พบโกเทนเบิร์กครับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนนะครับ เรามาดู ผลงานของทั้งสองทีมนี้กันก่อนนะครับ นี่ครับเอาเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับ ฮัมมาบี้ครับ10 นัดหลังสุดมีสูงแรกทั้งหมด8เกมมีแค่2เกมเท่านั้นครับที่ไม่มีสกอร์เห็นไหมครับ2เกมเท่านั้นครับที่ไม่มีสกอร์ แล้วเรามาดูทีมเยือนกันบ้างครับ10 นัดหลังสุดมีทั้งหมด9เกมครับ มีแค่เกมเดียวเท่านั้นที่ไม่มีสกอร์ครับเห็นไหมครับ แล้วเรามาดูราคาน้ำของทั้ง2ทีมนี้นะครับ นี่ครับ สูงเต็มเกมเปิดมาที่2บาท2เม็ดโทษทีนะครับ 2.75 นะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับ สกอร์สูงเปิดมาที่88สตังค์นะครับ นี่ครับ88ไหลลงเหลือ80ครับ สกอร์ต่ำเปิดมาที่98นะครับไหลขึ้นเป็นบาท5ตังค์นะครับ ดูง่ายๆเลยครับแค่นี้ครับเจ้ากลัวครับ เจ้ากลัวที่จะปล่อยราคาสกอร์สูงนะครับฟันธงครับบิ๊กจอเลือกกดสูงแรกในราคา1ลูกนะครับแนะนำนะครับบอลเตะก่อนแล้วค่อยกดนะครับ และตอนนี้นะครับเว็บที่บิ๊กจอเล่นอยู่มี2เว็บนะครับ นี่ ที่บิ๊กจอกดบอลนะครับมี2เว็บนี่เลยครับ เอาเป็นบอลก่อนนะครับ เพราะอะไรครับนี่ดูง่ายๆครับตรงนี้ เพื่อนๆลองสังเกตดูลองเปรียบเทียบดูนะครับราคาน้ำของเขาจะเปิดมาสูงกว่าที่อื่นนะครับ นี่ครับบิ๊กจอเปรียบเทียบมา ได้เลยครับ นี่ครับตรงนี้ และอีกเว็บหนึ่งนะครับเหมาะสำหรับคอเกมครับนี่เลยครับ AMB ครับ มีทุกอย่างครับอยู่ในนี้หมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเกมสล็อตเกมไพ่ นี่ไลฟ์สดคาสิโนมีหมดครับอยู่ในนี้หมดแล้วครับอยากเล่นอะไรอยู่ในนี้หมดแล้วครับพวกเกม2เว็บนี้มีโปรนะครับฝากแรก150แถมฟรีอีก50 บาทนะครับและโปรคืนยอดเสีย 5% นะครับ และบิ๊กจอร์สมีกลุ่มนะครับ กลุ่มนำบอลกลุ่มนำบาร์สล็อต หวยมีหมดครับนี่ครับ ดูครับตี 3:42ยังให้บอลกันอยู่เลยครับ ตลอดเวลาครับกลุ่มนี้เข้ากลุ่มฟรีนะครับสนใจแอดไลน์มานะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่มหรือสนใจวิธีการนำบอลของบิ๊กจอร์สนะครับ แอดไลน์มาครับ ไลน์บิ๊กจอร์สก็นี่ครับ JOSS_88 ครับนี่ครับเข้ากลุ่มฟรีครับแอดไลน์มาเลยครับ สำหรับวันนี้บิ๊กจอร์สก็ต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบิ๊กจอร์สด้วยนะครับ สวัสดีครับ